ขณะนี้ดิฉันก็อยู่บริเวณ ‘หมู่บ้านมั่นคง’ บริเวณชายแดน ‘ไทย-กัมพูชา’ นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นบ้านช่องเขาแคบนะคะอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะ บริเวณข้างหลังดิฉันเองก็จะเป็น ‘บังเกอร์’ นะคะที่ใช้ในการหลบการสู้รบบริเวณพื้นที่ชายแดน ซึ่งก็เคยมีการใช้มาแล้วในอดีตนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในนะคะว่า ‘บังเกอร์’ ที่ใช้หลบการสู้รบบริเวณชายแดน ‘ไทย-กัมพูชา’ เนี่ยค่ะ ข้างในนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ตั้งอยู่ในบริเวณ ‘หมู่บ้านมั่นคง’ ค่ะ ก็จะเป็นเนินขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีน้องหมาที่เขาเป็น K9 นะคะ เขาก็มาพักอยู่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาถ้าเราไปตรงนั้นเราจะเจอน้อง K9 นะ <laughs> เราก็เลยมาอย่างนี้ดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นแบบที่หลบนะคะ ก็จะเป็น ‘บังเกอร์’ แบบเป็นปูน แล้วก็เป็นไว้หลบนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของชั่วคราวนะนี่ก็จะเป็นบริเวณภายนอกนะคะ ก็จะเป็นเนินดินนิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งเขาก็ต้องก่ออิฐก่อดินขึ้นมา เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของพื้นที่นะคะสำหรับ ‘หมู่บ้านมั่นคง’ ชายแดน ‘ไทย-กัมพูชา’ นะคะ ตั้งขึ้นตามมติ ครม. ปี 2521 ค่ะ เพื่อเป็น ‘พื้นที่กันชน’ ระหว่างชายแดน ในสมัยก่อนบริเวณนี้จะเป็น ‘ผืนป่า’ นะคะ แล้วก็มีการสร้างให้เกิดกิจกรรมและเกิดเมืองขึ้นมา เพื่อย้ำถึง ‘เขตแดน’ ที่ชัดเจนของแต่ละฝ่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทหารมาฝึกใช้อาวุธเพื่อป้องกันตัวเองให้กับชาวบ้านที่เข้ามาในพื้นที่ที่เป็นผู้อยู่ใหม่โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มาจากพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะ